สวัสดีจ้าพ่อกับเฟิร์นอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เฟิร์นพามาเก็บหมักแตงเป็นเก็บเป็นเทื่อที่สามแล้วจ้ะของมื้อนี้ ที่ว่าสวนที่ว่าเฟิร์นว่าบ่งามแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมอีกแล้วจ้ะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกอีกแล้ว <laughs> ตกอีกแล้วก็ท่วมอีกแล้วจะท่วมอีกท่วมกับว่าหลายกับ เอาเจ้าแอะแจ๊ะน่ารักน่ารัก เฟิร์นเก็บได้มาแล้วถังหนึ่งเนี่ย สวยๆแล้วจะหน่วยยางสวยสวยแห้งแบบ หน่วยกับบักต้นไปคนละเรื่องเลยจ้ะเบิ่ง ไปคนละแนวเลยคนละคนละเรื่องเดียวกันเลย ยางสวยจ้ะมื้อนี้เพิ่นจะมาเก็บเป็นเทื่อที่สามเด้อจ้ะก็บ่รู้ว่ามันจะได้หลายบ่แต่คิดว่าจะได้หลายเพราะว่าหน่วยมันใหญ่แห้งเพราะมันได้น้ำฝนมื้อวานนี่มื้อคืนนี่มึงจ้ะ งามบ่ บ่งามดอกน้ำท่วม ก็สิมาเก็บจ้ะความความดกความติดความสวยนี่กะ เอ้าเอ้ยเก็บมาแล้วบ่ฟังเนี่ย เอ้า เขายังหน่วยใหญ่อยู่จ้ะ เก็บกับพี่สาวจ้ะมื้อนี้เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเก็บแล้วพุ่นน่ะ เก็บไปแล้วยังคือมาหน่วยใหญ่แถบัดนี้ฮอดมื้อใหม่มามันสิบ่หน่วยเฮาแข่งนี่บ่ พี่หน่วยหนึง พุ่นน่ะ เอ้ยฝนนะความน่ะว่าบ่ได้จงไว้ พี่หน่วยหนึ่ง <laughs> เก็บแล้วเพิ่นว่า ขายหน้ากันเอื้อยใส่กล่อง <laughs> มาลำไม่เลย เอาคือว่าเก็บมันแล้วเป็นคู่ อะไร อันนี้คือมันกับคู่เดียวกันคือว่าเก็บ โอ้ยรายการตำรวจเองเขาเต็มคู่แล้วว่าจะเอาไปเทซะก่อน เบิ่ง เก็บแล้วเพิ่นว่า <laughs> ไม่จะไปเก็บหมักแตงต่อ นี่จ้ะ มันก็จะมีหน่วยขีลายแล้วนี่เขาก็จะทิมเลย นี่เอาบ่ต้องเสียดายเดี๋ยวจะตัดทิมเลยเพราะว่ามันจะไปกินปุ๋ยของอันปักแตงเฮาด้วยจ้ะ ก็จะหน่วยประมาณนี้ ต้นที่เพิ่นเว้าหั่นล่ะจ้ะมันบ่แตกแหนงเพราะว่า อัน เฮาดูแลบ่เต็มที่นอกจากฝนตกตลอดคือหน่วยซ้ำนี่เพิ่นจะบ่ทันได้เก็บเด้ นี่เก็บไว้ก่อน ก็จะเก็บหน่วยใหญ่ๆขึ้นมาในจักหน่อยประมาณนี้ สวยๆเลยจ้า ฟังผลเห็นบ่จ้ะผลแดงมันจะมีประมาณนี้แหละ เห็นปะ การติดหมากเพิ่นคือดีจ้ะถ้าถ้าแหนงหลายแห้งสีดกจ้ะโอ้หน่วยถึงเทิงเพิ่นบ่เห็น อัน ถ้าถ้ามีแหนงหลายแห้งสีดกจ้ะบ่ เสียดายอยู่ลูกนี้มันดูแลบ่ได้เนาะจ้ะ ไปเลย ฮันเดพี่สาว อีหยังยาย อีหยัง มันเพิ่นได้อีหยังมาสู้ มันน่าเฮาแข่งนี่ <laughs> ไปจะไปเก็บต่อ ที่เห็นเห็นใบจุดๆนี่ก็คือโรค โรคล่าน้ำค้างเลยจ้ะ ข้างล่างเพิ่นจะเป็นซ้ำๆแม่น มันจะเป็น แบบสีแล้วจะล่าน้ำค้าง หน้าแตงหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวนี่จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ จะมีโรคล่าน้ำค้างเพราะว่าเราฉีดยาแล้วก็ ดูแลเพิ่นบ่ได้แต่ความชื้นความหยังมันก็จะหลาย แล้ว แล้วเพิ่นอยากให้เบิ่งความความสวยหน่วยกับต้นไปคนละแบบเลยจะเบิ่งหน่วยเพิ่นโอ้ย เพิ่นมักเด้ เพิ่นคักเด้ คือใจอีหลี แบบว่าโอ้ยมีดกัดไก่บ่เข้า โอ้ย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  โอ้ยบ่สวยจังพวยมัน หน่วยกับอันต้นเพิ่นไปคนละแบบเลยโอ้ยเบิ่งพุ่นนะ งามเนาะจ้ะ แตงพันธุ์นี้แนะนำเลยจ้ะสวยแห้ง งามแห้งจ้ะ ไปหามาลองมาปลูกเบิ่งเด้อจ้ะ การติดดอกติดหมากนี่สุดยอดจ้ะสวย แต่ว่าของเฟิร์นคือเสียดายอย่างเดียวคือรักษาโรคบ่ได้เพราะว่ามันฝนตกตลอดนะจ๊ะมันก็จะเป็นราน้ำค้างเห็นบ่มันจะเริ่มแล้วมันกำลังเริ่มลามขึ้นมาเทิงมันก็จะจะสุดยอดมันก็จะทำให้ แต่เอ่อระยะเวลาการเก็บผลผลิตของเราสั้นลงนะจ๊ะมันเพราะว่ามันเป็นโรคแล้ว เบิ่งจ้ะ ขนาดบ่งามนะนี่ยังโดกขนาดนี้บ่ ลูกอีหลีเด้อจ้ะบ่ได้เว้าเล่นเด้ นะ มันจะการตีนหมากของมันนี่มันจะมีทุกทุกขอเลยเด้อจ้ะแตงพันธุ์นี่มันจะล่ามกันไปเลย เห็นปะมันจะมีทุกขอเลยเด้ พ่อนะ เห็นปะ จนสุดยอดเลยมันจะมีทุกขอเลยแล้วมันงามมีเลยเด้แตงพันธุ์นี่ถ้าเกิดว่าเฮาดูแลดีๆแล้วเฮาบำรุงดีๆมันมี แหนงถึงสามแหนงในต่อต้นนี่คืดเบิ่งเด้อจ้ะ คืดเบิ่ง คือเบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำไหนไปจ้ะเพิ่นไปเก็บแล้ว ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ละ ได้แล้วเฟิร์นก็เก็บแล้วแล้วจ้ะ ปืด ยางหลาย มันนี่ก็ยางเมื่อยต้นคลิปหน้าตาอีกแบบหนึ่งหลังคลิปคือเก็บแล้วคือเป็นอีกแบบหนึ่ง <laughs> สภาพดูพอได้ใส่เบิ้ง แป้วนิ้ว <laughs> น่ากลัวสภาพหลังหลังเป็นเฮ็ดเวียกแล้ว แป้งเฮียเบิด จ้าซ้ำนี่แหละมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละ เมื่อยวันนี้ก็สิเอาขึ้นใช้รถไถแล้วก็จะเอาขึ้นเมื่อแพ็คอยู่อีกเทียงหลังหนึ่ง แม่น ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เฟิร์นแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นการพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆเพื่อกำลังแรงใจเล็กๆน้อยๆขอบคุณค่ะ